ตอนแรกผมดูเหมือนเป็นคนจีบใช่ไหม
อ่ะฮะ
อันนี้เขาก็ดูเหมือนเริ่มชอบผมแหละ
ไอ้มันคือ tactic หรือเปล่า
เออ ผมเป็นคนแบบชอบทิ้งระเบิดอะผมจะทำทุกอย่างที่มันสำคัญในชีวิตเขาวันหนึ่งที่เขาไม่มีเราอะเขาจะลืมเราไม่ได้เว้ยพี่
โอ
เข้าใจ้ปะ
ย
ผู้หญิงเขาจะมีความแบบ
อืม
อยากไปกินชาบูอยากไปดูหนังเราวันนังเราเหนื่อยมาทั้งวันเนี้ยเขาจะแบบเฮ้ย
นู่นกินนี่
แบบเออขอนะวันนี้แบบคงไปไม่ให้ด้วยไม่ได้จริงๆแต่เขาทุกข์เมื่อไหร่ปุ๊บผมพร้อมทิ้งงานไปหาเลยนะสมมติเขากำลังไปสัมภาษณ์งาน
อืม อืม อ่ะสัมภาษณ์งาน
เขาจะแบบสงสัยว่าเราไปรอเขาได้เหรอวะ ผมรอได้นะ
ไปรอเหรอ
โอ้
ผมรอได้
ยเป็นกำลังใจ
ผมแค่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตเขาอะ
เออมันเป็น moment ในชีวิต
เขาอยากได้กำลังใจเว้ยแต่ผมอะชอบเวลาที่สมมติผมไปทำอะไรที่สำคัญสมมติผมไปรับปริญญาผมไปทำอะไรแล้ว มันลงมาแล้วมันเจอคนที่เขารอเราอยู่เขารัก่เราอะมันเป็น
รอเราอยู
moment ที่แบบเรารู้สึกว่า
มันชื่นใจเนาะ
มันยิ่งกว่าดูหนังยิ่งกว่าไป
เออเออใช่ใช่
ใช่
เที่ยวยิ่งกว่า
ใช่
ใช
ทะเลแล้ว
่
ใช่
เขาจะจำเราเว้ยผมแค่รู้สึกว่า
อืมอันนี้เรื่องจริง
เนี่ยแหละผมไปรอได้